สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับนะฮะวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลา วันนี้น้องมีมาอัปเดตให้นะครับนะเวลาการละ 3-4 องค์นะครับ แล้วก็มีบางรายการก็มีองค์เดียวนะครับที่หามาได้นะครับ วันนี้ครับก็จัดมาให้พี่นะครับได้ลุยกันนะครับนะ หลายๆรายการนะครับ ลองเลือกดูนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับ เดี๋ยวมาลุยรายการที่1ไปพร้อมกันเลยครับนะกับเหรียญนะฮะกฐินนะฮะ ปี67นะครับหรือว่าเหรียญหลวงพ่อโสธรนะฮะ รายการนี้พี่นะครับนี่ รายการนี้ครับนะเป็นลายเหมือนพลายทองหรือเปล่าพี่นะครับเป็นลายเสือคล้ายลายเสือเลยนะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะขอเปิดที่250 บาทเท่านั้นครับรายการที่1นะครับนะ รายการที่2ครับนี่มาเป็นลงยาขาวบริสุทธิ์นะครับเลขค้นเบอร์195รายการนี้ผมขอที่200 บาทพอฮะ รายการที่2นะครับ รายการที่3ครับรายการนี้นะครับนะเลขค้นเบอร์112นะครับรายการนี้นะครับเหมือนเรียกว่าพลายทองหรือเปล่าพี่นะครับนะเมื่อกี้ลายหน้าลายเสือนะรายการนี้เหมือนนะเหมือนฝังตะกรุดทองเข้าไปพี่นะ รายการนี้พี่นะเนื้อทองแดงโบราณนะครับเลขค้นเบอร์112รายการนี้ขอที่250 บาทนะพี่นะครับขอที่250 บาทนะครับรายการที่3นะครับ รายการที่4ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับเลขค้นเบอร์542ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์542ครับรายการนี้ขอที่220 บาทพอพี่รายการนี้ขอที่220 บาทพอพี่นะครับรายการที่4นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่5นะครับรายการที่5นะครับเป็นรายการนี้พี่นะฮะรายการนี้เหมือนเนื้อทองแดงโบราณเลยนะพี่เนาะเลขค้นเบอร์586นะครับรายการนี้เป็นลงยาเหลืองนะครับลงยาจีวรพระพุทธนะครับนี่ฮะหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ นี่ฮะรายการที่5ขอที่220 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับรายการที่6นะครับนี่ฮะมาเป็นนะฮะ เหรียญเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับเป็นลงยาส้มนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข428นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข428นะครับรายการที่6นะพี่นะรายการนี้220 บาทนะครับรายการที่6นะครับคู่ละ400ได้นะพี่นะตั้งอันองค์2ยี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่7รายการที่7ครับรายการนี้เป็นพิมพ์ปิดตาตุ๊กตานะฮะรวยเหนือดวงนะครับรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแลงนะฮะตะกรุดไอ้กำไรข้อมือเงินแท้เลขค้นเบอร์52ครับรายการนี้ผมขอที่300บาทพี่รายการนี้นะครับรายการที่7ขอที่300 บาทนะครับรายการที่7นะครับ นี่ฮะ รายการที่8นะครับมาเป็นเนื้อศิลาแลงนะอีกหนึ่งองค์พี่รายการนี้ปิดจีวรหลวงปู่นะครับนะตรงองค์หน้านะครับแล้วก็ มีสายสิญจน์อยู่ด้านล่างนะครับเลขค้นเบอร์เลข93เลข97นะพี่97นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่300บาทเช่นเดียวกันนะครับนะ300บาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการนี้รายการที่8ครับ รายการที่9นะครับมาเป็นรุ่นนี้พี่นะครับเป็นเหรียญสิริมงคลนะครับเป็นหรือเป็นเหรียญ พระศิวลีนะครับนะปกติจะเห็นแบบยืนนะรายการนี้แบบเป็นนั่งเลยนะครับเป็นสิริมงคลเลยครับนะรับทรัพย์นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินเลขค้นเบอร์58พี่รายการนี้ขอที่200บาทพอพี่นะครับ200บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่9รายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกครับนะฮะลงยาจีวรเลขค้นเบอร์หมายเลข37ครับเนี่ยฮะต่อโค้ด9รอบนะพี่นะรายการนี้ขอที่220บาทนะครับไม่ตัดปีกนะครับ รายการที่11นะครับรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับผิวลุ้งลงยาจีวรพี่นะเลขค้นเบอร์197นะครับเลขค้นเบอร์197นะครับรายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่ที่220บาทนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมาฮะรายการที่12ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะเลขค้นเบอร์103ครับรายการนี้หน้ากากชุบทองลงยาจีวรนะพี่นะรายการที่12นะครับรายการนี้แบ่งปันที่220บาทนะครับ220บาทนะพี่นะรายการที่12ครับ รายการที่13ครับนะโอ้โหเนี่ยผมเหลือองค์เดียวเองพี่นะผมเพิ่งเจอรายการนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับนะรุ่นรวยพันล้านนะครับรายการนี้น่าจะออกมาเมื่อโอ้โหน่าจะต้นปีแล้วมั้งพี่นะเนี่ยฮะเหลือองค์เดียวพี่ลงยาแดงลงยาจีวรครับเลขคนเบอร์เลข2220เนี่ยรายการนี้พี่นะครับนะขอที่250บาทพอพี่นะครับรายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14ครับรายการนี้เป็นรุ่นเฮงหมื่นล้านนะครับเป็น รูปหล่อพระอรหันต์จี้กงนะครับเฮงหมื่นล้านรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับมีน้ำเต้ามีใบพัดน้ำเต้าคือน้ำเต้าดูดซับใบพัดนะครับคือสามารถพัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตนะฮะนี่พัดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับนี่รายการนี้นะฮะเป็นพิมพ์หน้าเสมือนหลวงปู่นะครับเป็นพิมพ์หน้าเสมือนหลวงปู่เลขคนเบอร์326ครับรายการนี้เหลือองค์เดียวพี่นะครับ300บาทนะพี่นะรายการที่14ฮะ ต่อมารายการที่15นะครับเป็นพระกิ่งนะครับนี่เหลือองค์เดียวพี่เนื้อทองแดงรมดำนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเหลืออยู่องค์เดียวแล้วพี่นะรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข41นะครับนี่เขย่าให้ดูเลยครับนะสามารถ เรียกได้เลยนะครับนะเรียกสิ่งดีๆเข้ามานะครับนะตื่นเช้ามาค้าขายนะครับนะบอกเล่าได้เลยนะพี่นะมีกระดิ่งเสียงไพเราะมากนะครับรายการนี้รายการที่15นะครับนะแบ่งปันพี่ที่350บาทนะครับ350บาทนะครับนะพระกิ่งรุ่นนี้รุ่นศิลาพรมหามงคลครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่16ครับนะรายการที่16มาเป็นมีดนะครับมีดหมอนะครับนะนี่ฮะมีดหมอรุ่นนี้เลยพี่นะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดมีดหมอเหนือดวงรุ่นแรกนะครับมีดหมอเหนือดวงรุ่นแรกครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรายการนี้ขนาดกำลังดีมือนะครับพกพาได้นะครับนี่ขนาดใหญ่ๆนะนี่ฮะเอาไปพกพากันได้พี่ลงยาน้ำเงินนะครับนะองค์นี้นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่600บาทราคาเดิมครับนะฮะ600บาทราคาเดิมพี่นะรายการนี้รายการที่16นะครับ นี่ฮะสวยๆต่อมารายการที่17ครับ17นะครับเป็นรายการนี้พี่นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับโบราณพี่นะครับเป็นพญาครุฑนะครับเลข code number หมายเลข23ครับนี่ฮะมหาชนวนโบราณนะครับเลข code number เลข23รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่350บาทนะครับ350บาทนะพี่นะรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18ครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะผิวลุ้งนะครับเป็นเนื้อนวะผิวลุ้งนะครับเลข code number นะครับหมายเลข1144ครับ1144พี่นะครับ นี่ฮะทำ11มา11มา นี่ฮะรายการนี้ก็350บาทนะครับปกติ400นะวันนี้ผมได้มาชุดนี้หลุดๆมาก็มาแบ่งปันราคาที่ถูกลงนะครับได้หลุดๆมาพี่นะต้องขออภัยด้วยนะครับนะองค์ละ350บาทนะพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19ครับนวะผิวลุ้งเช่นเคยครับนะรายการที่19นวะผิวลุ้งนะครับมาดูเลข code number พี่เลข code number นี้หมายเลข1807นะครับ1807นะครับรายการนี้พี่นะฮะ รายการที่19นะครับนะ350นะฮะ ต่อมารายการที่20ครับ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนโบราณแน่เลยพี่นะครับ เอ้ยนวะนะพี่นวะข้าเบ้านะครับนวะข้าเบ้านะพี่นะองค์นี้11399พี่เลขโค้ด 11399พี่นะครับรายการที่20นะครับสวยๆเลยนะครับ350บาทเท่ากันเลยพี่นะครับนาพญาครุฑนะฮะต่อไปพญาครุฑองค์สุดท้ายครับองค์ที่21นะครับเนี่ยฮะ21นะเป็นนวะนะนวะผิวลุ้งนะครับเลข code number หมายเลข1452นะครับ1452นะพี่นวะผิวลุ้งนะครับ นี่ฮะ องค์ละ350บาทนะครับ ยกคู่600ได้600พี่ยกคู่ได้600เท่านั้นนะพี่นะ นะฮะต่อมาครับรายการ22นะครับรายการ22มาลุยกันพี่นะเป็นเหรียญเสมาพระพุทธชินราชรุ่นแรกครับ นะของหลวงปู่มหาศิลานะพี่นะเลข code number เลข15รายการนี้220บาท นะครับ220บาทพอพี่รายการ22นะครับ รายการที่23พี่รายการนี้เนื้อทองแดงผิวไฟครับผิวลุ้งๆเลข code number 81นะครับลงยาชมพูม่วงขอบม่วงครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ รายการ23นะครับ220 บาทนะครับ ต่อมารายการ24ครับรายการ24พี่นะครับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะฮะลงยาจีวรลงยาขอบซุ้มดำนะครับเลขคนเบอร์98นะครับรายการ24นะฮะ220 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับนะคู่400นะครับ ต่อมาครับรายการ25รายการ25เหลืออันนี้พี่นะครับเหลืออยู่องค์เดียวแล้วพี่นะตะกรุดปั๊มจีวรนะฮะหัวใจเศรษฐีนะฮะรุ่นแรกปีรุ่นแรก77นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะสวนสงเกเปะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ฮะเป็นตะกรุดปั๊มจีวรนะครับหัวใจเศรษฐีครับนี่ นะครับนะอันนี้ เหมือนเดิมพี่ชายนะครับนะราคาเดิมพี่ชายนะครับ350 บาทนะครับ350 บาทนะพี่นะรายการ25นะครับนะมีมาองค์เดียวนะครับหรือองค์เดียวแล้วนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการ26รายการ26นะครับเป็น รุ่นนะครับเงินล้านนะครับเงินล้านรายการนี้หน้ากาก แบ็คโรเดียมลายนาคนะครับเลข code number นะครับ องค์นี้นะครับหมายเลข130นะครับ130นะพี่นะรายการนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมดูเนื้อให้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงว่านนะครับ สบู่เลือดนะครับรายการนี้นะครับนะขอที่250 บาทนะครับรายการ26นะครับต่อมาครับรายการที่27รายการ27เนื้อผงน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีครับ นี่ฮะรายการ27เนื้อผงน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีนะครับเนื้อแบล็คโรเดียมลายทองนะครับเลข code number 100นะครับ100นะครับนี่ฮะ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเมื่อกี้แร่เหล็กน้ำพีนะ รายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับนะฮะต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่รายการที่28ครับรายการ28พี่รายการนี้นะครับ นี่ฮะเป็นเนื้อผงเนี่ยฮะขาวผสมงาช้างนะครับ นี่ฮะเนื้อเทานี่ฮะผมส่งผงงาช้างนะพี่หน้ากากชุบเงินนะครับหน้ากากเงินนะครับเลข code number 228นะครับนี่ฮะฝังพลอยเสกนะครับรายการนี้ขอที่250 บาทเหมือนกันพี่นะครับ250 บาทเหมือนกันนะครับพี่นะรายการ28นะครับ ต่อมารายการ29ครับนี่ครับเป็นสมเด็จยกฐานะนะครับหรือสมเด็จสำเร็จทุกอย่างนะครับได้เมตตาเขียนยันอักขระจากหลวงปู่มหาศิลาด้านหลังนะพี่นะครับเลข code number หมายเลข883นะครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้นะครับขอที่400 บาทนะครับขอที่400 บาทนะพี่วันนี้ได้มา2องค์นะพี่นะรายการ29นะครับ ต่อมารายการที่30นะฮะอีก1องค์พี่นะตะกรุดเงินแท้เหมือนกันพี่นะครับเนื้อเกสรน้ำมันนะครับนะเลข code number 865นะครับนะรายการนี้ก็400 บาทนะพี่นะรายการที่20รายการที่30พี่นะครับเมื่อกี้29นะครับ ต่อมารายการที่31ครับนะรายการนี้เป็น paint นะฮะสีประจำวันเกิดนะครับสีฟ้าเลข code number 181นะครับเลข code number 181นะพี่นะรายการที่31นะครับรายการนี้ขอที่250 บาทนะครับ250 บาทนะฮะสมเด็จนะฮะของพระหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่ครับนี่ฮะ สมเด็จยกคณะวัดไตรมิตรนะครับนะเพื่อแรกก็วัด ธรรมะพระธาตุหมื่นหินนะครับนะ2วาระเลยนะครับ และก็มาครับรายการต่อไปครับพี่รายการที่32 รายการที่32นะครับเป็นหลวงปู่ ศิลาสิริจันโทนะครับนะเป็นเหรียญพระพรหม นี่ฮะเหรียญพระพรหม นี่ฮะ องค์ละ250 บาทนะครับ นะฮะองค์ละ250เป็นไงพี่นะ อ่ะวันนี้ได้มากี่องค์ผมเช็คแป๊บนะครับได้มา3องค์นะพี่นะ 3-4 องค์เอาองค์ละ250 บาทพอพี่นะครับ นะองค์ที่37นะครับ31นะครับ รุ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับเหรียญพระพรหมนะครับ นะฮะโอ้วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะครับ37รายการนะครับนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะ เป็นยังไง3 25เอ้ย32พูดทีพี่นะฮะ32รายการนะพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้นะพี่ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ